ขับที่จะได้รับกำลังที่มาจากพระองค์ด้วย และความปลอดภัยบนท้องถนนที่จะนำเราไปถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ เราจะขอการทรงนำทั้งสิ้นนี้ด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เดิน เดินตามน้ำพระทัย ต่อให้ทางที่ไป มีทะเลขวางเราอยู่ ไป รวมในกองทัพใหญ่
ต้องขึ้นเรือข้ามไป
กอดคอเดินหน้าไป ปลุกคนไทยให้มี ความหวัง เมื่อเราไว้วางใจ
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการมาค่ายครั้งนี้
ยากเพียงใดทำได้ทั้งนั้น ให้พระองค์ทรงนำ แม้ทะเลก็แยกไป ประกาศเพื่อคนไทย ให้พระนามดังไปทั่วฟ้า เดินด้วยใจไม่ใช่ด้วยสายตา ตามพระองค์ทุกที่ไป เราชนะโลกได้ด้วยความเชื่อในพระองค์
อยากให้ชีวิตนี้ เป็นของพระองค์เท่านั้น
บาป เรา ไม่สามารถช่วยตัวเองให้พ้นบาปได้
อยากจะให้ความฝัน
เราเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า
สอดคล้องในน้ำพระทัย
ผู้ช่วยให้รอด ตาย ตาย
ให้ข้าไว้ต่อเสียงพระองค์
ตายถูกฝังไว้ ถูกฝังไว้
ให้มันคงในทุกเส้นทาง
แล้วก็เป็นขึ้น อ่า อันที่หนึ่งเราอะไรครั่บ
ไม ห่างเหินไปจากพระองค์
เราเป็นคนบาป เรา
โปรดทรงนำชีวิต ในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์
เบื้องหน้าทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง เลี้ยงดูขอได้รับการชำระ ให้ปราศจากมลทินและพิษภัยทั้งสิ้น ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เร็วค่ะเร็วเร็วกว่านี้เร็วขึ้นหน่อยเร็วขึ้นหน่อย หัวหัว ใจเย็นลูกหนาว
เป็นขี้ตกใจ
สุดยอด
สิบสี่กุมภาพันธ์อะไร
โอ้โห
ขอพระเจ้าเข้ามา ทำงานในชีวิตของเรานำสิ่งที่มันกั้นเรากับพระองค์ออกไปด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ความบาปผิดต่างๆ
คุณพระเจ้าที่มาครั้งนี้มาค่ายครั้งนี้ก็คือแบบ ได้รับใช้ มีความสุข ในการรับใช้
ได้รับประทานอาหาร ส่วนแบ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
มีเวลา แบบ ของตัวเอง ใช่จริงๆก็ตรงนี้มีเวลา ตัวเอง ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เราก็ตอบแทนการนมัสการถึงพระสัญญาของพระเจ้าบางอย่างเป็นพระคุณที่ล้นเหลือค่ะ
รู้สึกว่าอาทิตย์นี้น้ำได้ใช้ เวลากับน้องๆเยอะโดยเฉพาะน้องคุณ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนอาจารย์ทุกคนด้วยนะคะสำหรับการรับบัพติศมาหนูด้วยที่พี่น้องทุกคนก็ทุ่มเทให้กับหนูแล้วก็ ดูแลหนูในค่ายนี้แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ทำให้พวกเราได้ใกล้ชิดกับพระองค์แล้วก็จัดเตรียม
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณที่ได้เล่น สนุกกับ ทุกๆคนเลยค่ะ
พระเจ้าที่ให้ที่นอนดีๆแล้วก็ได้ เล่นเกมกับเพื่อนๆสนุก ได้ความสนุกแล้วก็ได้ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นได้เรียนรู้ต่างๆ
พระเจ้าที่ได้ ได้เล่นกับเพื่อนๆใช้เวลามากขึ้น
ขอบคุณที่พระเจ้าให้ผมออกมาดูธรรมชาตินอกจากเกมนะครับ
ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ได้มีโอกาสมาสนุกสนานกับพี่น้องนะคะก็มีความสุขนะคะในการใช้เวลาก็
ค่ายนี้ก็เป็นค่ายที่ดีทั้งเรียกว่าอะไรอาหารดีดนตรีไพเราะใช่ไหม เพียบพร้อมด้วยทั้ง ทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณนะครับ
ก็เป็นอะไรที่ขอบคุณพระเจ้าค่ะแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเสียงที่เซ็กซี่ขึ้น
คือจะบอกว่าไม่เคยได้กรี๊ดดังขนาดนี้มานานมากแล้วขอโทษทีนะก็คือกรี๊ดดังมากแล้วก็แบบ สนุกมากเลยอย่างเงี้ยมีความสุขกับ พระเจ้าได้รู้สึกใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นผ่านภูเขาแม่น้ำ
ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกๆสิ่งเนาะที่เราได้มาอยู่รวมที่นี่ก็รู้สึกมีความสุขมาก
ๆขอบคุณพระเจ้านะครับอย่างแรกสำหรับหัวข้อค่ายที่ใกล้ชิดพระเจ้าขอบคุณลูกชายครับไม่ได้ลูกชายเมื่อวานตายไปแล้วจริงผมได้เรียนรู้ว่า ลูกรักเรา
เกิดขึ้นมาโดยพระองค์ ดาวที่บนฟ้า ฟ้า ถูกจัดวางโดยพระ กลางวันและกลางคืน ก็เป็นไปตามบัญชา แม้ทะเลและคลื่นการนอง อากาศที่พัดมา
บ๊ายบายค่ะ
อยู่ เพื่อรับใช้พระองค์ อยู่เพื่อรักทุกคน เป็นพระพรที่หายใจ ไป ไม่หวาดกลัวเรื่องใด เมื่อทรงนำหน้าไป เดินติดตามไม่มอง กลับหลัง เมื่อเราไว้วางใจ ยากเพียงใดทำได้ทั้งนั้น ให้พระองค์ทรงนำ แม้ทะเลก็แย่ไป ประกาศเพื่อคนไทย ให้พระนามดังไป ทั่วฟ้า เดินด้วยใจไม่ใช่ด้วยสายตา ตามพระองค์ทุกที่ไป เราชนะโลกได้ด้วยความเชื่อในพระองค์